นาวชิรปราการบารมีวัดผาพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์เป็น เป็นประธานในการดับเทียนนี้ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพถวายปัจจัยก่อน ถวายปัจจัยก่อน
นะครับดังนั้นในช่วงนี้ก่อนที่จะขอกราบอาราธนาพระครูพิสุทธิวรากรรองเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ทะเลรักษาการเจ้าอาวาสวัดหิหิรัญญารามนะครับ เข้าถวายนะครับจตุปัจจัยในธรรมแด่พระเดชพระคุณเจ้าคุณราชมงคลวัชราจารย์หรือหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนนะครับ ได้เมตตาเป็นประธานอธิษฐานจิต วัตถุมงคลหลวงพ่อเงิน รุ่นฉลองวิหารนะครับ นะครับแล้วก็ถวายหลวงพ่อเจ้าคุณไพลินนะครับแล้วคณะกรรมการนะครับเข้าถวายพระเถราจารย์นั่งปกอธิษฐานจิตนะครับ เป็นวิยาวัจกรกรรมการของวัดหิรัญญาราม เข้าถวายเจ้าตุปัจจัยไทยธรรมแต่พระสงฆ์ตามปกอธิษฐานจิตนะครับนิมนต์หลวงพ่อรักษาการนะครับ ถวายพระพิธีธรรมได้เลยนะครับ และต่อจากนี้จะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระภาวนาวชิรปาการ หรือหลวงพ่อเจ้าคุณปรมี วัดพระหาพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เมตตา เป็นประธานดับเทียนชัยขอกราบอาราธนาครับผม
เมตรนังอัญญังพุทโธเมตรนังวลังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตยมังคลังนาทิเมตรนังอัญญังธัมโมเมตรนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมตรนังอัญญังสังโฆเมตรนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังยังเกจิเวทังอิต วาปุรังวาสาเกสุวายารัตนังวเนตังนโนสมังอาทิตตางเตนะอิตามิ
โพเต
รัตนังวเนตังเอเตนะตาเตนะสุวาติโหตุกยาวิลาคามตัง
วเนตังยตาจกาสากยมุนี
สมาหิโต
เตนะ
ตัมเมนะ
สมาธิเกติอิธรรมิ
ตัมเมรัตนังวเนตังเอ
เตนะสาเจนะสุวาติ
โห
หนักๆเลยปูเอาด้ามเลย
ปริวันเยโตเตสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินาเตนะสโมนะเว
จติอิธรรมิธรร
เมรัตนังวเนตังเอเตนะสาเจนะสวาติโหตุขีลังปุรานังนวานาติสัมภวาวิราช
ติตายติเกวัสมิงเต
เอนะภิจาวิโรตาเรปะเนเตระยะ
ยาวะเนโมอิดามิสังเกรัตนังวเนตังเอเตนะสาเจ
นะสุวาติโหตุสัพพโรกวินิโมโตสัพพกันตปวันติโตสัพพเวรมติยะถาเทโม
ขอน้ำมนต์หลวงพ่อครับขอน้ำมนต์หลวงพ่อครับขอน้ำมนต์หลวงพ่อกรรมการวัดครับวิยาวัจกรข้าง
ยาโตภวติ
ตีหนักเลย
เรสัพ
ยานัง
นาติ
วัตโนเอวังตวังวิจโย
โหยชยาตุชยมังคะเลอปราจิตปารังเกเตเตมันตวิโภคะเลอภิเสเก
ปะโค
ทานา
ตีหนัก ด้ามเลยปูเอาด้ามนี่มา
กาตังสุปังคลาสุปาปาตัง
ติตังสุขโน
สมโหตจตุเยนังลามจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจา.